ชอบว่ะ
บาสมาดิดิบาส
เอามึงก็ดู
อีดงกูอยู่นี่อีเวน
อ๋อกูออกจากกลุ่มแล้วนี่หว่า
กลุ่มอะไร
ก็มันดึงเข้าอ่ะ
กลุ่มอะไร
แม่ไอเนี่ยตัวส่งเลย ตัวส่ง
เข้าใจดึง ดึงเข้ากลุ่มคนตาบอด
แต่งงานเถอะ
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
อะไร
ใครจะแต่งงาน ฮะ
แต่งงานก็แต่งกัน เราทั้งสองคนนั่นแหละ
แต่ง ไม่แต่ง
ไม่ก็ไม่ก็ช่างดิก็เขียนสัญญากันไว้แล้ว
ไม่เขียนนี่ไม่เคยเขียน
อย่าทะลึ่ง เด้มึงอ่านที มึงอะเป็นคนเชิญกูเข้า ชื่อคนอื่นไม่ดึงเข้าหรอ
เอาก็กูเห็นมึงเป็นเพื่อน
กูรู้ หมายความคนอื่นบ้าง
กูชวนมึงไปดูวานว่ายน้ำ
ไหนสัญญาอะไร
นี่มึงดูทีเดี๋ยวให้มันดูอ่านก่อน ดูทีมึงดูที กูของจริง กูของแท้มึงต้องโดนตีนกูแน่ กูถีบแท้กูถีบแท้มึงเอ้ยกูถีบนาเขาจะแท้เลยของแท้มึงก็ดูไว้ กูของจริงของแท้มึงดูไว้ ของจริงไหมมึงดูเถอะ มึงโดนตีนกูแน่
ไปทำอะไรให้มันเนี่ย
เอาอ่านก่อน
เออวันตรุษจีนเขาก็ต้องพูดอะไรที่ดี
ใช่
พูดดี
เออวันอันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนเนาะก็อยาก ก็อยากอวยพรนะนะ
ๆทำไมพูดได้นี่ถ้าพูดภาษาไทยเนี่ยไม่ต้องมาพูดหรอกใครเขาพูดได้ขอให้ร่ำรวย
อยากอวยพรชาว ไม่จ้ะพูดภาษาจีน
หน้าอย่างเงี้ยเหรอพูดจีน
อ้าวเรียนมาจ้ะเป็นอะไร
จีนอะไรเนี่ย
จีนเตี้ย
<laughs> ได้
ฮะ
บอก
อย่ามาพูดเลย กองซีฝ่าชัย
แปลว่า
ขอให้ร่ำรวยเงินทอง
ไม่ต้องยกขา
เจ้าใช้จิ้นเป่า
แปลว่า
ขอให้ เงินทองไหลมาเทมา
รู้จริงๆด้วย
เฮ้ย
นี่เป็นชื่อจีนนะเนี่ย
นี่มันรู้จริงเหรอ
เราถึงปึงไง ให้ซีตาหนึ่ง ปึงเกี่ยหมู่เก๋อ
พูดลาวด้วยอ่ะ
เมื่อไหลไหปึง ติ้งหงีเหาหวา
แปลว่า
ฮือหนูมั่ว
จะถามแล้วตึ้งหนี จีนลูกครึ่งอะไรอะ ไหสีด้วย
จีนที่ไหนเนี่ยไอ้นี่
กูงงตั้งแต่ไหเป๋อแล้ว
ไม่ได้ยินไหสีเหรอ
แม่งจีนปลอม
โอ้โหไม่น่าพูด
ไอ้เบล อวยพรบ้างเป็นภาษาจีน
เออที่ขิงหน่อยดิ
แนะอ่ะ พูดเดี๋ยวกูทำท่า
เอ้ยกูพูดแล้วมึงทำปากตาม
เออภาษาจีนมา
มา มาสีโส ซื่อเก่เหล่ากาย หลายสีสีหลายปีเองเอง
โอ้โห
แปลว่าอะไรวะ
สาธุ
เออ
เหี้ยแล้วมาซะยาวเชียว
เออเออ
กองพอ
ต้องแต่งงานเลยเนี่ย
ไปก่อน
แต่ตัวมาหาดแม่เห็นหุ่นพาดไอ้ทับโกแต่ตัวมาหาดแม่เห็นหุ่นพาดไอ้ทับโกเซนก็พูดมาโซ่โซ่โซ่แค่นออายตำบอยากเอาหอยทอนมานะผู้สาวตามบอยากไอ้ตอนมานะผู้สาวกางเกงในสีเหลืองคือเป็นไงเจ้าโน่
แส
เออละนะอาย โอ้ยละนะอาย
แสดงว่าท้องเสีย
น้อยเอ้ยฮะเอิงเออ เออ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  ลืมหูซิบ แล้วจะแตก
เดี๋ยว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  มึงเอาไผ่ชุมพลกูไปปนกับฮูดซิปได้ไงเนี่ย ไม่มีไผ่ชุมพลเขาใส่ผ้าไม่ได้ใส่เกงยีน
เออ
ไม่เกี่ยว
นั่งลง ไม่ยุ่งกู
ทำไมกูต้องเชื่อมันด้วยวะ
ไปแอบตก
ไปขอเพลงมันอะ
อา นี้
ไปขอเพลงมันเหรอ
ดังสว
ร้องเพลงใครอ่ะ
น ฮ่า ฮ่า ฮ่าหรืออาม
อ๋อศรราม
ปากกะลัง ใจอะไรนะ
อะไรอะอะไรอะไร
ผู้ใดก็ตาม น่ะ ต้องลง มนตรา จนมาอายอาจหามดูห่วงใจดวงใจอะไรเว้ย
อะไรนะ อืมเหนียวซะด้วย
อุ้ยอุ้ย รู้รู้รู้จักรู้จัก
อืม
อืมอืม อืมอืมรุดยากเย็น รุดยากเย็น
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย ไม่ต้องร้องเพลงแล้วเอาเป็นว่าฉัน ยอมรับเนี่ยมีสัญญาขนาดนี้ก็ต้อง
ก็ทางมือก็ได้อยู่นะ
แต่ว่าไม่ต้องจัดงานแต่งเข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่า
ไอ้ดงเอ้ย
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ดำดง ยังไงถ้าก่อนจะแต่งก็เอาไอ้ผมมันไปไว้ตรงอื่นซะ อย่าไปไว้ตรงนั้นที่ มันน่าเกลียดว่ะ
มัน
มันคิดดีไม่ได้เลยอะ
พี่เนี่ยมีปัญหาคนเดียวเลยนะทั้งทั้งหมดน่ะ
ไม่ได้เรา
หนูพูดจริง หนูไม่ไอ้นี่ฮะ ฝากดินี่เขาหลังก็ไม่ต้องคุยกันดีกว่า
โชยเก่งเชียงโก
อะไรอะ
คุยกิมเมียงเชียงโก เม่นยังเฮียเม่น มึงเอาไปวางไว้ตรงไหนแล้วมาคล้องหูกูเนี่ย เดี๋ยวก็แยกไม่ออกเลย
เดี๋ยวครูหูหายหมด
นี่แหละ กลิ่นกู
กินมึงอะนะ
กลิ่นหัวกู หัวหัว
แล้วไม่ไปซักดีๆฉันยอมรับเป็นสามีเธอแล้ว ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
โอ้โห เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อย่าพูดไปทั่วเลย
ไม่ไม่หรอกพูดจริงนะ
ไม่พูดจริงหรอก
นะหาให้
ไม่ต้องหรอก
อันนี้ดวงกำลังพุ่งด้วยใครก็อยากดูแล
โอ้ไม่ต้องมาดูแลดูเลยหรอก
ไอ้เปียก
นะครับ
อยากมีเมียไหม
ไม่เอาไม่อยาก
ทำไมล่ะนู่นเด็กนะโถหนูยังเด็กเลยดูชอบอะไรนะ
ก็ดีแล้ว
และเป็นแบบอย่าง
สวยไหมพี่สวยไหม เออ
โอ้โห หนูไม่ดีลูกโกหกแต่เด็กเลยนะ
เขาไม่ได้โกหกเขาพูดจริง
ไอ้เปียก นี่อยากมีเมียไหม
อ่ะวนกลับมาเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
เอ้า ก็นี่ไงกำลังจะหาคู่ให้
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่พร้อม
เป็นอะไรไม่พร้อม
เมนมา
สีอะไร
อย่าเสือกกู
เฮ้ยกระเทย
นั่น
ตบกูปะล่ะ
มาดิ
โอ้โหเฮ้ย
เก็บ ร่างไว้กินข้าว
ไอ้นี่เป็นไรไปแล้วเฮ้ย
คุณศรรามทำอะไร
ชิวเฮ้ย ปีดบัก ปุ๊บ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 รีบปีดบัก
ทำอะไรอ่ะ
ซ้อมนวดให้เมีย
เพียว
นวดแล้วเป็นไงมั่งรู้สึกเป็นไงมั่ง
รู้สึกแสบตูดมาก
<laughs>
เป็นไรวะ
ทำไมหมอนวดแสบเอง
อยู่กับพี่เถอะ
เออไปอยู่กับพี่เขา
ถ้าเองอยู่กับข้าเองจะไม่มีคำว่าเจ็บปวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในฐานะที่เป็นเพื่อนกันอย่างนี้ดีกว่าเบล
อืม
กูถามมึงจริงๆเถอะ
ถามมาเลย
เวลาเยี่ยวเนี่ยมึงพ่นขาเจ้าของไหม เนี่ย พอเยี่ยวปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปขังในรองเท้ามึงเนี่ย
มันก็พออ้น
เป็นฮ่องกงฟุตนะแช่นานเนี่ยแช่น้ำนาน
กูไม่โกรธมึงหรอก กูโกรธไอ้คนกระซิบมึงอะ
อะไร
คนกระซิบมึงอะ ได้ยินนะรู้นะ อยู่กับกูจะไม่มีคำว่าเจ็บปวดจะไม่มีคำว่าทรมานจะไม่มีคำว่าครวญครางหรือร้องไห้แม้แต่น้อย
ทุเรศทุเรศ เพราะอะไร
อ้าวมึงดูสิร่างกายกูตรงไหนมีให้มึงทรมาน ไม่มีหรอกอยู่กับพี่เนี่ย
อืม
จะเอาไม่เอาไม่เอาแล้วแต่
ไม่เอา
ไม่เอา
ระวังดี
อะไร
ระวังดี
มึง มึงไปฉีดฟิลเลอร์มัน
ทำไมวะ
มาจะไปฉีดเสริมหล่อมาเสริมหล่อมา
มันดู มันดูตุย
ไปอยู่ นู่นไปอยู่กันในแฉะนู่นไป
มึงใช้คำว่า
มันตุยแบบเบี้ยวๆมึงฟิลเลอร์หมดอายุ
หมอเขาปั้นไม่ทั่ว
บอกให้ไปทำก็ไม่ทำมือไปฉีดฟิลเลอร์
ทุเรศ
เอาเดี๋ยวไปเติมเอง
มันไม่ได้เบี้ยวหมดแล้วเออไปอยู่กับพี่แฉะนู่นไป
เอาเอาพัน
ไปอ่ะ
ไปอยู่กับพี่ก็นุ่น
โอ้โหพี่ก็ไม่ปฏิเสธเหมือนคนอื่นเขาปฏิเสธเลยเนอะ
ปฏิเสธได้ไง
ทำจะอย่างอย่างได้หนูจนตัวเนื้อสั่นคลอนเชียวล่ะ
เจ้าเขายกให้พี่
อย่ามาพูดว่ายกให้พี่ไปไปพี่
พี่ก็
นี่ไปอยู่กับพี่เขาของกำลังขายดีเขาเป็นคนทำมาค้าขายเขาขายคุกกี้
ต้อง
พี่
แล้ว
พี่รักหนูไหม รักหนูไหมเนี่ยรักหนูไหมก็พูดออกมา
แล้ว
พูดดีๆพี่อย่าพูดมันไม่พอใจพี่ว่าพี่ก็พูดว่าเออรักนะรัก รักนะรักรักเท่าจักรวาลโลกนี้ชั่วกาลเลยนานเทินนะพูดดู
พอพูดเสร็จแล้วกรวดน้ำเลยเปล่า
ทำไมอ่ะ
กระนานเทินคืออะไรอะ
ไม่ต้องสาธุด้วยละ
เหมือนไม่พอใจอ่ะ ไม่พอใจก็ไม่ต้องมารักกันเลยไป
แล้วมาถามอะไรละคนเยอะแยะก็เขินเขินเขาไอไอ
นี่พี่ก็ไม่ต้องเขินหรอกนะพี่ก็พูดกับการเนี่ยให้คนอื่นเขาได้ยินสิว่าเออก็รักนะรักน้องนะรักที่สุดในโลกนี้ทั้งสามโลกทั้งหมดเนี่ยพี่ก็พูดอะไรยาวๆนะ
รักก็ได้เหรอ
เห็นไหม ไม่ ไม่พอใจเลย
อยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง
ไม่พอใจก็ไม่ต้องพูด
พูดก็พูดไง อารมณ์ไหนวะเนี่ย
นี่พี่ พี่รักหนูเนี่ยพี่ก็ต้องรักหนูคนเดียวนะพี่พูดเงี้ยให้หนูไม่อายใครเขาหน้า
เออพี่รักเองคนเดียวแหละ ไม่มีใคร
ฝืน ฝืน
เออรักเท่าฟ้า
อีฟ้าคือใคร
มันเปรียบเทียบว่ากว้างใหญ่เรารักไม่มีประมาณอย่างเงี้ย
ไปพี่ไม่ต้องคุยกับหนูหรอก
มันไปแนวนั้น
รักโลกนี้พี่ก็ต้องมีหนูคนเดียวนะรักหนูตรงไหนพี่ก็พูดไปสิ
เออ เนี่ยคนเราอะรักกันชอบกันนะพอถึงที่สุดแล้วอะมันก็โดนตบได้เหมือนกันนะ ถ้ามันทนไม่ไหวแล้วก็โป๊ะ
ไปจ้ะไป แล้วเธอก็จะเสียใจที่สุดที่ทิ้งฉันในวันนี้
ไม่เสียใจ ไม่ไม่
ไม่จ้ะไม่ต้องเพิ่งทำตาอ้อนวอนหรอกไม่ต้องอ้อนวอน
ไม่จ้ะไปจ้ะไปไป
ไปจ้ะไปจ้ะก็ช่างไปจ้ะ
ไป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 ไหนก็ไปไป
ไม่ไปไปไหนก็ไปเลยจ้ะ
ไปที่ชอบที่ชอบ
ไม่ที่เช่าที่เช่าหรอกจ้ะเป็นอะไรเอ่ย
ไปนู่นนู่นไปห้องน้ำสังกะสีนู่นไป
ไม่จ้ะไม่จ้ะไม่ถังกระสีไม่อะไรหรอกจ้ะทำไมเอ่ย
ไปเลย
ไม่จ้ะไม่ไปเลย
ฉันดีใจมากที่ฉันไม่ต้องแต่งงานกับเธอ
ก็ช่างไม่ต้องจ้ะเธอก็ต้องนึงหาฉัน
ฉันโชคดี
ต้องฝันถึงฉันอยู่ดีอ่ะ
ที่ฉันไม่ต้องแต่งงานกับเธอ
ก็ไม่ต้องหรอกจ้าเธอก็ต้องรักฉันเธอรักฉันมาก
เพราะว่าฉันก็ไม่ได้
เอ
จริงๆ
จะแต่
้ย
ใจอ่ะ
มึงกลัวเขาไม่จ่ายค่าตัวไงดง ขยันเถียงอีนี่
ดีแล้วดี
มาพูดไม่รู้จักฟังด้วย
ดีกว่าขี้เกียจ
ใช่อ่ะ ไงละมึงอะกระท่อมหมดฤทธิ์ไงเฮ้ย
อย่ามายุ่งฉันละสังขารแล้ว